สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะครับพบกับหมอสกล Vitality Clinic พัทยาแล้วนะครับผมพูดถึงเรื่องภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเป็นการรักษาที่ไม่เจ็บ ข้อดีของมันนะครับก็คือมารักษาที่สาเหตุนะครับของเส้นเลือดโดยเฉพาะรักษาที่ค่อนข้างได้ผล ใน EP ก่อนๆผมพูดถึงเรื่องภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือนกเขาไม่ขันนะครับอาจจะเกิดจากเส้นเลือดหรืออาจจะเกิดจากฮอร์โมนหรือสาเหตุอื่นๆนะครับอันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องการรักษาและเข้าเรื่องการรักษากันแล้วนะครับโดยที่วันนี้เราจะเน้นเรื่องการรักษาด้วยการใช้ shock wave นะครับซึ่งจะแก้ปัญหา นกเขาไม่ขันที่เกิดจากภาวะเสื่อมของเส้นเลือด การรักษาด้วย shock wave เนี่ย ข้อดีของมันนะครับก็คือมารักษาที่สาเหตุนะครับของเส้นเลือดโดยเฉพาะเป็นการรักษาที่ไม่เจ็บนะครับเป็นการรักษาที่ค่อนข้างได้ผลเราสามารถจะใช้ทั้งในการรักษาภาวะนกเขาไม่ขันหรือว่าคนที่อาจจะยังไม่มีภาวะนกเขาไม่ขันแต่ว่าเริ่มเป็นหรือว่าต้องการเสริมให้มีความสนุกสนานในการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์กันนะครับเพื่อเสริมความเข้าใจสักเล็กน้อยแล้วเราก็ไปดูของจริงกันนะครับ จากการวิจัยนะครับจะพบว่า คนเราเนี่ยเป็นเสื่อมสมรรถภาพหรือนกเขาไม่ขันเนี่ยได้ถึงครึ่งหนึ่งของประชากรเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ มีนกเขาไม่ขันคุณก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เจอกันได้บ่อยๆนะครับ ก็พบว่า ในประเทศไทยนะครับสถิติเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับ อุบัติการเนี่ยเพิ่มขึ้น มากขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะมาจากความเครียดจากโรคประจำตัวอะไรที่มากขึ้นนะครับ สาเหตุของการที่นกเขาไม่ขันนะครับก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาจจะมาเกิดจากสภาพจิตใจนะครับเรียกว่าไซโคเจนิกหรืออาจจะเกิดจากสภาวะของร่างกายเรียกว่าออร์แกนิกนะครับซึ่งแบ่งเป็นจากระบบประสาทนะครับจากระบบฮอร์โมน จากระบบ anatomical ผิดปกติหรือว่าความผิดปกติขององคชาตเองหรือการใช้ยา แต่เราจะเน้นที่ตรงนี้นะครับที่ความผิดปกติที่เกิดจากเส้นเลือดเนี่ยซึ่งจะเจอได้เยอะมากถึงมากกว่า 40% นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อดีที่เราสามารถจะรักษาด้วยการใช้ shock wave นะครับ อนาคตใหม่ของการรักษานะครับก็คือการใช้ shock wave นะครับหรือการฉีด PRP แต่วันนี้เราจะโฟกัสที่การใช้ shock wave ก่อนนะครับ shock wave คืออะไรนะครับ shock wave นี้ก็คือคลื่นเสียงนะครับจากวัตถุที่วิ่งด้วยความเร็วเหนือเสียงซึ่งจะทำให้คลื่นเสียงเนี่ยมาสะสมหรือทับกันทำให้เกิดมีแรงกระแทกที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งเราเอามาใช้ในการรักษาเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับ อย่างเช่นการสลายนิ่วนะครับ ในทาง กระดูกและข้อนะครับ เอามาใช้ในการฟื้นฟูอย่างเช่นภาวะบาดเจ็บของเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับก็เอามาใช้ในการรักษาภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับ ซึ่งเป็นการที่ เพิ่งเอามาใช้ใน 5-6 ปีหลังมาเนี่ยนะครับ เครื่อง Shockwave นะครับก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ มีทั้งแบบที่เป็นโฟกัสนะครับออกมาเป็นจุดๆ แล้วก็ที่มีแบบอะไรเขาเรียกว่า linear นะครับ เป็นเส้นตรง ซึ่งจะให้คุณภาพของคลื่นเสียงเนี่ยออกมาเป็นเส้นตรง ซึ่งสามารถจะครอบคลุมองคชาตได้ดีกว่านะครับ Shockwave เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เมื่อคลื่นเสียงไปกระทบเส้นเลือดในร่างกายเรานะครับ มันจะเกิดเป็นฟองอากาศเล็กๆนะครับ เกิดขึ้น พอฟองอากาศเนี่ยยุบลง มันก็จะเกิดเป็นแรงกระตุ้นนะครับ ให้ผนังเส้นเลือดเนี่ยเกิดการสร้างเสริมเส้นเลือดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะกระตุ้น เอนไซม์ตัวหนึ่งเรียกว่า eNOS นะครับ หรือ Endothelial Nitric Oxide Synthase ให้ทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งมันทำงานดีขึ้นทำให้มันผลิต เรียกว่าก๊าซไนตริกออกไซด์ซึ่งก๊าซไนตริกออกไซด์เนี่ยจะทำให้เส้นเลือดขยายตัวได้ดีนะครับ โดยรวมแล้วเมื่อเรายิง shock wave ไปก็จะทำให้เกิดการสร้างเส้นเลือดมากขึ้น เกิดการขยายตัวได้ดีขึ้นทำให้เลือดมาเลี้ยงองคชาตมากขึ้นองคชาตจึงแข็งตัวได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น นะครับเมื่อ ยิง shock wave ไปนะครับ มันจะเกิดการซ่อมแซมเส้นเลือดนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 1-2 สัปดาห์เนี่ยจะพบว่าเส้นเลือดมีความแข็งแรงขึ้น มีจำนวนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเครื่องนะครับและลักษณะของเวลาเรา รักษานะครับ เราก็จะใช้หัวตรงนี้นะครับ ซึ่งจะปล่อยคลื่นเสียงออกมากระแทกที่เนื้อเยื่อของเราเบาๆนะครับดังแปะแปะแปะซึ่งไม่ค่อยเจ็บนะครับ เราจะยิงตรงบริเวณฐานขององคชาตนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณของตรงองคชาตนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยแค่ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นต่อครั้งนะครับ การรักษาเนี่ยนะครับ ก็เราจะรักษาประมาณ 3-4 ครั้งต่อคอร์สนะครับ แล้วก็เว้นระยะแล้วดูว่าอาการดีขึ้นหรือยังนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เป็นเยอะเป็นมากนะครับ ถ้าเป็นเยอะก็อาจจะต้องใช้จำนวนคอร์สในการรักษามากกว่า 1 คอร์สนะครับ ก็คือมากกว่า 4 ครั้ง แต่ถ้าเป็นไม่เยอะไม่ค่อยมีโรคแทรกซ้อน ก็1คอร์สก็อาจจะเพียงพอแล้ว อันนี้จะเป็นผลงานวิจัยนะครับ จะเห็นว่า นี่เขาเรียกว่า IIEF Index Score นะครับ ก็คือเป็นการ แบบสอบถามซึ่งบอกว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะนกเขาไม่ขันเนี่ยรุนแรงแค่ไหนถ้าเกิดคะแนนน้อยเนี่ยก็เป็นเยอะนะครับถ้ามีคะแนน สูงสูงก็จะ ไม่เป็นภาวะนกเขาไม่ขันนะครับ ก่อนการรักษาเนี่ยคนไข้ก็จะมี ภาวะ index score เนี่ยต่ำนะครับพอรักษาผ่านไป 1 2 3 เดือนจะเห็นว่าคะแนนเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับก็ 29 เนี่ยแปลว่าคนไข้เนี่ยไม่มีภาวะนกเขาไม่ขันแล้วนะครับ อันนี้เป็นดัชนีอันหนึ่งเรียกว่า erection hardness score ก็คือว่าความแข็งตัวซึ่งเปรียบเทียบการแข็งตัวขององคชาตกับวัตถุที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นเต้าหู้กล้วยปอกเปลือกกล้วยไม่ปอกเปลือกแล้วก็ที่แข็งที่สุดก็เป็นพวก แตงกวานะครับแตงกวาดิบนะครับจะเห็นว่าคะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเต้าหู้หรือระดับที่กล้วยแบบปอกเปลือกนะนิ่มๆเนี่ยก็ มีความแข็งตัวที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับภายใน 2 ถึง 3 เดือนนะครับ เราก็ดูสไลด์กันพอเข้าใจเป็นที่สังเขปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องจริงๆกันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการสาธิตเล็กๆน้อยๆนะครับให้ดูว่ามันรักษาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นห้องที่เราจะใช้ในการรักษากันนะครับ ผมก็จะสมมุติว่ากล้วยอันนี้ก็คือน้องชายของเรานะครับนะเรามาดูกันนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือเครื่อง Shockwave ที่เป็น focus shockwave ยี่ห้อ Renova นะครับซึ่งพิเศษกว่า shockwave ปกติตรงที่มันเป็น linear ก็คือเป็นลักษณะเป็นให้คลื่นออกมาตามแนวยาวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นน้องชายนะครับในเวลารักษาเราก็จะนะครับ เปิดปุ๊บนะครับคลื่นเสียงก็จะออกมาอยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงเบาๆเราก็จะน้องชายก็จะแนบไปตรงนี้นะครับ คลื่นเสียง shockwave ก็จะส่งผ่านเข้ามายังเนื้อเยื่อของน้องชายกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่นะครับกระบวนการนี้ไม่เจ็บเลยนะเดี๋ยวเอามือให้ดูนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องอีกแบบหนึ่งเราอันนี้เป็น focus shockwave ที่ออกมาให้ขึ้นเป็นจุดๆนะครับมันจะมีราคาถูกกว่า เล็กน้อยนะครับซึ่งด้วยความที่มันเป็นจุดๆเนี่ยเราจึงต้องยิง ไปกระจายให้มันทั่วๆซึ่งอาจจะใช้เวลา นานกว่าเครื่องแบบ linear เล็กน้อยนะครับเครื่องนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ เป็นน้อยนะครับหรือปานกลางนะครับเครื่องนั้นอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นกลางเป็นปานกลางแล้วก็เป็นมากนะครับ เราเปิดเครื่องสตาร์ทนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะให้คลื่นเสียงมาอย่างนี้วิธีการรักษานะครับเราทาเจลที่น้องชายนะครับแล้วเราก็ยิงไปให้ทั่วๆนะครับ นะครับ ด้วยความที่มันออกมาเป็นจุดๆเราจึงต้องยิงให้มันกระจายให้มันทั่วหน่อยนะครับ โอเคนะครับ การรักษาด้วย shockwave เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราจะรักษาประมาณ 3-4 ครั้งขึ้นไปนะครับแล้วเราต้องนอกจากการยิง shockwave แล้วเนี่ยเรายังต้องรักษาถ้าฮอร์โมนบกพร่องเราต้องรักษาฮอร์โมนด้วยนะครับแล้วก็ควรจะควบคู่ด้วยการทานอาหารเสริมอย่างเช่น nano zinc นะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นเอซ่านะครับเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการรักษาให้ดีขึ้นนะครับคลินิกของเราเนี่ยนะครับอยู่ริมชายหาดนะครับมีวิวอันสวยงามนะครับก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมคลินิกของเราได้ถึงแม้ว่าจะรักษาไม่รักษานะครับมาปรึกษาหารือกันได้นะครับตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมก็โอกาสหน้าผมจะมาพูดเรื่องดีๆอื่นๆอีกนะครับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ
I don't want it even though I do.